อืม
เหมือนเดิมครับ
ไม่เย้าวังหันไม่เย้าเว่าพื้นมึงว่ะจาน
โอ้ไว้ ผู้ใดว่าเพื่อนคอย
ไม่เย้าเว่าพื้นมึงว่ะ <laughs> กูอย่างยินอยู่ว่าหันเนี่ยเขาบอกอย่างบ่มันมีมันมีมันเหรอ โอ้โหจานเบิ่มมาซะแล้ว
โอ้
ยังเอาอย่างครับท่าน
โทษโทษโทษ
ท่านจะเอาอย่างครับ
<laughs> เออไปแล้วไปแล้ว
เอากูก็ยังเห็นรถมึงจอดอยู่อ่ะ อยู่ปตทผม
อยู่สายบ่มี
เอาเถอะ
เออเพิ่งมาจำแขนผู้สาวอยู่
อืม
ผ้ามากับผ้ามาใส่เทียง
ผู้ใด
ผู้สาว
ผู้สาวผู้ใด
หลานพี่เล็กนอนแตะมาฉีด ไปมะเร็งปากมดลูก
เรียกละที
เนี่ย
แซ่บปะ มันคือสิ่งแซ่บแซ่บอ่ะ โอ้ยอยากได้มาม่าต้มยำกุ้งไหม
มันได้หลาย
เออ บอกมันบ่มีต้มยำกุ้งบ่ได้ซื้อมา
สูตรอาจารย์เทอร์โบ
เออเปลี่ยนไปไปเปลี่ยนมาม่าก็ได้เปลี่ยนมาม่าก็ได้
แซ่บเลยสูตรอาจารย์เทอร์โบ
ฮะ
ต้มยำก็นี่ไงปรุงเอาตัวนั้นต้มยำ
อืม
พออยากได้น้ำพริกเผาเดี๋ยวบอ
นี่เด้หมูพริกเผา
ไหน
นี่หั่น
เดี๋ยว
นี่
จี้พร้อมย่างดี
อ๋อน้ำอันนั้นบักพริก
น้ำพริกเผาอันนั้นมันพริกเผาหำ
เอาเดี๋ยว
คนละอย่าง ธรรมดา มาม่าห้าก้อน
อยู่ในเฮียนสิบ่มีบ่น้ำพริกเผา <laughs>
เอากลางน้ำเด้อ ว่าอันนั้นยืดไม่สุดว่ะ ตึงนี่ว่ะ
ก็พอดีแล้ว
โพสคลิปมันน่าโพสคลิปเลยมีแต่คนกัดสกัดดาวรุ่งว่ะ <laughs> พอดีพีกเลยมันนั้น ไอ้กูมันก็ฟิตเนาะมันก็มันทางบอลก็ดีอยู่แล้วนะ แต่บอลปั๊บชิดตัวแต่บอลปั๊บชิดตัว ขากูจะกล้าบอกอยู่แล้ว
ไม่ไม่ปล่อยให้เฉิดฉายเลย
เออ บอไปท้ายเบรกเลยเบรกมาไก่เลยสั่งโกเก็บอย่างเดียว
วันเด็กลูกสาวไปรำอีกไหมคะ น้องไป ไปรำอีกไหม
ไม่เหลือนะ โอเค คิดว่าไม่เหลือแล้วนะ อยู่นอน เปล่าเด้ออยากนอน เปล่าเฮียเด้ออยากนอน
กินเบียร์ปะมื้อแลง
ตามคิวตามคิว
กินเบียร์ปะ
หืม
กินเบียร์ปะมื้อแลง
ไปตามคิวแหละแต่ขอเปล่าเฮีย
เดี๋ยวเบิ่งหน่อยเรียกกัน
เป็นยังอีก
ฉลองปีใหม่
โอ้ เป็นแต่ไปน้ำ
บูม เออ ทำไม iOS เวอร์ชันล่าสุดมันเวอร์ชันเวอร์ชันไม่ใช่ล่าสุดสิเวอร์ชันก่อนเนี่ย มันมันเวลามันโทรเข้ามันไม่มีปฏิเสธสาย
จากแล้วข่อยซื้อมาข่อยก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยเนาะ
มันบ่มีนี่ไหมมันบ่มีปฏิเสธการรับสายวะ
พี่ก็กดอันนี้ดิ กดอันเนี้ยสองทีอ่ะ
กดปิดเสียง
อืม
ได้สำนันไหม
ถึงมันมาแสบ
เนาะต้อง
โอ้มันเรื่อง
พอดีเลย
เปิดหน้าจอ
จานโอยูเวนพอดีเนาะ
ก่อนดีไหม
อืม เอาละ เอาได้วางแผนจะโอ้สิใหญ่
เออเดี๋ยวกูไปเที่ยงคืน
นอนหลับพอดี
มัน
นอนก่อน
ไม่มีปฏิเสธ ตัดสายไม่ได้ ขนาดเป็นโหมดยัง เออไม่มี ล่มบอก เออเหลือสามที่เนาะ สอง